สวัสดีค่ะ ต้นน้ำอยู่ที่วัดพระธรรมกายค่ะ มาประชุมผู้ปกครองค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีใส่บาตรนะคะ พระสงฆ์สิบเก้ารูปค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็จะพาน้องๆนะคะ ร่วมเข้าฐานกิจกรรมในวัดค่ะ เดี๋ยวต้นน้ำเนี่ยจะพาทุกท่านไปชมภาพบรรยากาศนะคะ ตามมาเลยค่ะ
สะปะริวารานิ
ในการเก็บสะสมเสบียงข้ามภพข้ามชาติอย่างตั้งใจทำทานรักษาศีล
เดี๋ยววันนี้นะคะต้นน้ำนะคะจะไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะคะ ที่เข้าร่วมเกี่ยวกับประชุมผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ร่วมถามฝึกสติสัมปชัญญะกันค่ะมาค่ะแม่ค่ะวันนี้รู้สึกไงคะที่มาร่วมประชุมผู้ปกครองแล้วก็ได้เข้าฐานกิจกรรมต่างๆ ที่ทางโรงเรียนได้จัดไว้ให้ค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
ดีดีอยู่แล้วค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาร่วมเข้าประชุมผู้ปกครองแล้วก็ได้เข้าร่วมฐานเที่ยวเกี่ยวกับฝึกสติสัมปชัญญะให้น้องๆอะค่ะคุณแม่
อ๋อที่ดูคร่าวๆนี่ เอ่อคุณครูแล้วก็โรงเรียนดูใส่ใจเด็กนะคะแล้วก็แบบเอ่อเสริมสร้างพื้นฐานเด็กให้ตั้งแต่ก่อนเข้าเรียนเลย
ค่ะ อ๋อแล้วเรื่อง
รู้สึกว่าโอเคเลยค่ะ
ค่ะแล้วช่วยฝากอะไรถึงนายกได้ไหมคะที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะคุณแม่
อืมต้องขอบคุณนายกด้วยนะคะที่เอ่อสร้างงบประมาณแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ จัดกิจกรรมดีๆให้เด็กๆ
แม่รู้สึกยังไงบ้างคะในกิจกรรมนี้ค่ะ
อ๋อรู้สึกดีค่ะ ฝึกเขามีสติดีมากขึ้นเลย
ใช่ไหมคะเอ่อช่วยฝากอะไรถึงนายกได้ไหมคะที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆขึ้นแบบนี้มาให้น้องๆกับคุณแม่ค่ะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ก็ต้องขอบคุณท่านนายกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้
การประชุมผู้ปกครองนะคะไม่ได้มีแค่วันนี้นะคะแต่วันนี้มีกิจกรรมต่างๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิการทำความสะอาดการวางของนะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยฝึกสมาธิสัมปชัญญะค่ะแล้วพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆเหมือนกันเดี๋ยวรอชมได้เลยนะคะ
อ่าฉันรัตนากนาพันธ์นะคะ ตอนแรกลูกสาว ลูกสาวก็จะเอาลูกไปเรียนที่โรงเรียนเอกชนซึ่งไกลบ้าน แล้วเราก็บอกว่าควรเรียนที่นี่ เพราะดูจากนโยบายนายกแล้วเนี่ย สามารถเอาหลานเราเนี่ยให้ ให้ให้เป็นเด็กดีได้เนาะเราฟังผู้ปกครองที่เรียนอหนึ่งแต่ขึ้นอสองเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยจากที่ว่าไม่เรียบร้อยเลยอะไรเลยเนี่ย กลายเป็นกลับไปบ้าน เออหวัดดีพูดเพราะอันนั้นคือเราอยากให้หลานเราเป็นแบบนั้นเนาะ เราก็เลยว่า เออ คือไม่ไม่ได้คิดที่จะเอาไปเรียนที่อื่นเลย พอจบอหนึ่งก็กะไอ้จบอนุบาลประถมวัยปุ๊บก็ กะเอาเข้าที่นี่เลย
ค่ะ
เพราะเชื่อมั่นว่าเออหลานเราจะดีขึ้น
ที่มาตรงนี้คือตั้งใจมาเลยค่ะ ที่ว่าที่ในซอยที่บ้านก็มาเยอะ แล้วก็เห็นเขาว่าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากจากเด็กที่ว่าเขาฟังเขาฟัง
ค่ะ
เขาฟังเขาตั้งใจ ตั้งใจที่จะฟังว่าใครบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำบอกเล่าของทุกคนที่มาก็คือว่า เข้าใจเด็กเอ่อเด็กมาสามารถบอกว่าเล่าอะไรให้ฟังได้ทุกอย่างว่าทำอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากว่าไม่เก็บรองเท้าก็เก็บเขาก็ผู้ปกครองเรียนที่สนามเขาก็เล่าให้ฟังอะจนมีอีกคนนึงเรียนแต่อนุบาลหนึ่งตอนนี้ขึ้นปหนึ่งก็ยังเรียนอยู่ที่เนี่ยค่ะ